มาชมดอกลิลลี่ใกล้ๆสิ จอบมาเป็นเดือนแล้วบ้านในบาน นี่สิบานแล้วพอยอออกมาแล้วพี่น้อง นะ สิดอกใหญ่คักอยู่เด้อพุ่นนะ นะ มันจะตีพะแยะออกมาเนี่ยเออ ถามาแล่มเดือน ว่าไม่ใช่สองเดือนอยู่บ่นี่ แต่เขาต้องโตเตรียมไว้ก่อนละเนาะเขาค่อยบานน่ะเนาะ เบิ่งติละเอไอ้ส้มมันนี่เห็นบ่เอาปอเอาแปะเต็มเลยนี่ มันก็บ่ทันได้บานน่ะมันต้อง มันต้องให้มันเต็มที่ก่อนประมาณนี้ละมั้งข่อยว่าเนาะ อืมเนาะ จอบเสมอเสมอยามใดสิบานยามใดสิบานอยู่ บัดนี้จืมอันเพราะว่าเอาละมื้ออื่นอาจสิบานเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถ่ายต่อไปจากนี้ล่ะ เดี๋ยวมาคิดเด้อเอาคิดเด้ออย่าเข้าเขาเด้อ รอแม่ด้วยไม่ต้องเข้าไปเลยนะ มันถือบักจอดเดี๋ยวออกเดี๋ยวเขาอยู่นี่ อืม มาซุ่มใกล้ๆกัน มันบานแล้ว แลกแย้มออกมาแล้วซุ่มใกล้ๆสิ ข่อยชอบแต่ดอกลิลลี่เขาสวยดี ซื้อทีเดียวได้เยอะเลยแตกหน่อออกมันเกิดสุปีบัดนะ มันทนให้หนาทนหนาวนำเด้บ่ตายเด้พี่น้องฮอดหนามันซ้ำอันซ้ำดอกอีหยังก็ดอกทิวลิปนั่นล่ะ อาจจะเป็นพวกตระกูลเดียวกันละมั้งพวกหัวมันน่ะเนาะหัวคือกันคล้ายๆกัน หัวคือหอมผักบัวดอกทิวลิปบัดนี้ พอฮอดหน้าฤดูร้อนเนี่ย มันก็เกิดมันก็ออก แตกหน่อแตกอันนั้นแต่ว่า มันบ่ยืนแป๊บเดียวมันก็เบิดไปแล้วทิวลิปงามแป๊บเดียว แต่อันนี้งามดนนะอืม งามดนเติบอยู่เนี่ยดนนี่หมายถึงว่ากสิยังคงสภาพดอกมันเนี่ยอะยออะยออยู่นี่ให้เฮาชมอยู่สักสองสามอาทิตย์อยู่เด้พี่น้อง มันค่อยโรยรา เนี่ย ดอกใหญ่ดีจังอะ พุ่นน่ะ โอ้ดอกใหญ่ๆอุ้มๆซะสมบูรณ์ดีเด้เนี่ยเนาะ อืมย้ายดูดูดอกเดี๋ยวขุดขึ้นจากดินขุดขึ้นจากดินข่อยนะ เพราะว่าสิย้ายบ้านน่ะนะก็เลยขุดออก ขุดไปบ้านใหม่เฮานำหั้นนะพันธุ์ดีเลยเนี่ย เฮาซื้อมาเนาะเฮาก็เอาไปนำแต่เฮาก็ยังเฮ็ด สวนไว้ให้เขาเอาดอกไม้ชนิดอื่นไว้ให้เขาหั้นนะ เพราะว่าย้านเขาแบบ ถ้าเกิดคนบ่มักสวนนี่เที่ยเขาถมกลบถิ่มเฮาก็เสียดายของ เห็นไหม สวยเลยส้มกลับไปกลับมาอยู่นี่ละมันงามแห้ง หอมเด้หอมอยู่เด้นี่ โอ้ยดอกนี้สวยจังเลยนี่ดอกใหญ่ๆเนี่ย อืมยามมาแลงก็มาหาส้มสวนก็บักจอด หอมอยู่เด้ มื้ออื่นบานแท้ เอาจอดเนาะ อื่นเช้าเดี๋ยวถ่าย ถ่ายตื่มกันเข้าไปอีก จ๊ะเอ๋ พู้นน่ะ ต้นแอปเปิลข่อยสูงเทะเลอเลย นี่เตรียมของ เตรียมของสิย้ายไปบ้านใหม่ซุ่มสิเฮ็ดรั้วนะพี่น้อง นี่ซุ่มรั้วเฮานะ รั้วกันหมาบ่เป็นหยังดอกให้หมาย่างให้หมาแล่นเดี๋ยวมันสิแล่นหนีหมาหมาอันเคยเลี้ยงในบ้านน่ะนะ มีเทื่อหนึ่งหลุดออกจากบ้านโอ้โหแล่นนำว่าซั่นพี่น้อง เสียไปเลยเด้ถ้าซุ่มหมาบ่แม่นหมาปล่อยเพราะว่าหมาเขาบ่เคยแอนแบบว่าเขาบ่เคยพาย่างนอกบ้าน บ่เคยพ้อคนน่ะนะพี่น้อง บัดนี้มันออกแล้วมันแล่นเตลิดไปโลดเด้พี่น้อง อืม เนาะ เสือนี่ นี่ก็คงคงสภาพให้มันเป็นอันสวน คงสภาพให้มันเป็นสวนคือเก่า แล้วก็ทำความสะอาดออกให้เขาสักหน่อย อืม นี่ดอกอันนี้ก็งามคือกันเด้ว่ามันขี้ลายเด้นี่ จักเขาเอิ้นดอกอิหยังแต่ยามเป็นดอกสวยสวยเด้พี่น้องเห็นบ่เออกำลังเป็นดอกแล้ว ว่ามันเป็นดอกเงินดอกทองอยู่บ่ฮะ ดอกเงินติฮะ อืม อันนี้ดอกเงิน แต่ว่าดอกทองหันเป็นข่อยโอ้ย เอ้าเอ้าเอ้า ล่มซะเนาะหมอนั่น แล่นนำกระรอกได้อยู่นี่ อืม มันก็ไปหยอกกระรอก อืม กระรอกไต่สายไฟหยอกมันพุ่นน่ะ <laughs> กระรอกหยอกหมา เอ๊ะจอดมึงเอากูบ่ได้ดอกจอด จ้างก็เอากูบ่ถึงมันสิว่าเด้เนาะแกล้งหาอังใส่ หยอกกันดีดีหยอกบักจอดบักแกก เอ้าเอ้า มันก็สิบ่ได้หยอกไปหยอกหลายตัวก็เก่าบ่ได้อยู่ในป่ามัน อาศัยอยู่ในป่ากัน มันดีตรงที่ว่ามัน ก็บ่มีผู้ใดมายุ่งวุ่นวายกับเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาไปอยู่ส่วนตัวเฮาก็เลย ข้อยก็สิย่างเลาะป่าเบิดมื้อเบิดเว็นแต่ว่างานเยอะมากๆเลยแหละสิบอกให้ตอนใหม่ๆนี่เนาะก็สิยากสิซ่า ก็แต่ว่าสิพอ ก็สิพอลงอันคลิปอยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เฮามักเนาะจ้ะ เออถึงว่าเฮาสิเศร้าสิหยังก็สร้างเฮาก็ต้องลงคลิปนะแบบเพราะว่าได้สร้างมันมาแล้ว เออจนว่ามีรายได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ถิ่มความตั้งใจของเฮาสิ่งที่เราชอบอ่ะเออถึงเราจะไม่ได้ไปตามติดตามใครกับ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เอาที่สบายใจของใครมันเนาะใครมีเวลาก็มาไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไป สะดวกไปสะดวกมัน เฮ็ดเพราะความชอบเนาะอืมก็ บันทึกเรื่องราวชีวิตเรา เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเราก็ทำไป อีจอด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 มันเป็นผู้ชายแล้วแต่เอิ้นว่าอีจอดซื่อๆพี่น้อง เห็นพวกหกหกนี่คือว่าสิย้ายไปเด้อันพวกไอ้โต๊ะเล็กหั้นเนาะ อืมของที่จะเตรียมขึ้นรถน่ะนะ มาตั้งไว้รวมกัน ต้นอันบักอันนี้ข่อยต้นบักกล้วยต้นกล้วยข่อยได้ไหม ยอดแตกเอาเปาะเอาแปะขึ้นมา โชคดีอยู่ซื้อมาเทื่อเดียวก็เลย จัก โอ้แพงเด้ สองปีที่แล้วสามปีที่แล้วค่อยซื้อ